ในพจนานุกรมของเศรษฐีไม่มีคำว่ารอ ในชีวิตของเราแต่ละวันมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาซ่อนเร้น เวลาซ่อนเร้นมันมีอยู่เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยค่ะ ซึ่งเวลาซ่อนเร้นในที่นี้ก็คือเวลาที่เรามักจะใช้ให้มันหมดไปกับการคิดวนเวียนโดยเปล่าประโยชน์ เสพสิ่งที่ทำให้สมองเสื่อม หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่า หรือเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเองเลย อย่างเช่น เวลาที่ใช้ในการเดินทางไปทำงาน หรือว่าไปทำธุระต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยรถส่วนตัว หรือว่าระบบขนส่งมวลชนก็ตาม วันละประมาณกี่ชั่วโมงล่ะ หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง เวลาในการแต่งตัวหรือว่าแต่งหน้าหลังอาบน้ำเช้าเย็น วันละประมาณหนึ่งชั่วโมง เวลาในการคิดวนเวียนเพื่อรอให้ตัวเองหลับในตอนกลางคืน อันนี้ก็วันละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เวลากินข้าวเช้ากลางวันเย็นรวมแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง อันนี้ยังไม่นับเวลารอคิว รอคน รอรถมารับ หรือว่าอื่นๆ รออีกมากมาย แล้วแต่รวมๆแล้วประมาณอีก สามสิบ นาที หากรวมแล้วเวลาทั้งหมดนี้ ถ้ารวมเวลาทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน มันก็จะได้เวลาที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมง รวมแล้วเดือนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว เวลาเหล่านี้เองค่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเป็นเศรษฐีหรือว่ายาจก ถามว่าทำไม นั่นก็เพราะว่ายาจกมักจะใช้เวลาจำนวนมหาศาลนี้หมดไปกับการคิดหมกมุ่นถึงอดีต จมอยู่กับความทุกข์ที่ไม่มีวันแก้ไขได้ ยึดติดอยู่กับความสุขที่ผ่านมาแล้วห่วงกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงหรือใช้เวลาเหล่านั้นบ่นเจ้านาย นินทาชาวบ้าน ส่องดูชีวิตของคนอื่น เม้ามอยเรื่องที่ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองพัฒนา แชทกับเพื่อนในเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเจริญงอกงาม ระบายอารมณ์โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียต่างๆ หลายคนก็เลือกที่จะไม่เอาเวลาที่มีอยู่มากมายเหล่านั้นมาลงทุนกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตซึ่งก็คือการพัฒนาตนเอง อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนที่มีผลกำไรตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง เพราะเราพกพาตัวเองไปทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นขอให้จำเอาไว้ว่าสิ่งที่มีมูลค่าสูงสุดบนโลกใบนี้ก็คือมันสมองของเราทุกคน จึงไม่แปลกที่เศรษฐีจะเป็นผู้ที่ไม่เคยใช้เวลาสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าการสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองและความจริงก็คือทุกนาทีที่คุณเอาไปมองหากลด่าและก็พูดถึงความแย่ของคนอื่น มันคือทุกนาทีที่คุณสามารถนำมาใช้พัฒนาตนเองให้มันดีขึ้น ลองคิดดูนะคะว่า อย่างหนังสือเสียงหรือ Audio Book ส่วนใหญ่ Audio Book ส่วนใหญ่หนึ่งเล่มมีความยาวประมาณ ห้า ชั่วโมง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากเราใช้เวลาเพียง ห้าสิบ ชั่วโมงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงของเวลาที่ซ่อนอยู่ในแต่ละวัน เพื่อเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ด้วยการฟังหนังสือเสียง แทนการนั่งขุดคุยอดีตขึ้นมาเราก็จะได้ฟังหนังสือเสียงจบถึงประมาณเดือนละ สิบ เล่ม อันนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี ลองทำดู มันเป็นแบบนี้จริงๆ คือหนังสือเสียงมันมีมากมายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นซีดีการเทศก็ก็ตามนะ ซีดีการเทศก็ก็โอเคอ่ะ ก็ลองฟัง YouTube ด้วยก็ได้ YouTube มีเยอะแยะมากมายนะคะ ลองหาดู ขอให้จำไว้ว่าแม้ว่าจะรถติด แต่ชีวิตไม่จำเป็นต้องติดและแม้พาหนะที่นั่งอยู่จะเคลื่อนที่ช้า แต่ความฝันก็ยังเดินหน้าต่อได้เสมอหากเราใช้เวลาเป็น อันที่จริงการรอมันก็เป็นเพียงทัศนคติเท่านั้น และก็เป็นทัศนคติที่ควรจะละทิ้งไปจากชีวิตด้วย เพราะหากว่าเรารู้จักหาสิ่งที่น่าสนใจทำระหว่างเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้อย่างเช่น อาจจะพกหนังสือดีๆไว้กับตัวหรือว่าหาหนังสือเสียงเอาไว้ฟัง คือคำว่ารอจะไม่มีอยู่เลย เพราะว่าทุกเวลารอ มันจะกลายมาเป็นเวลาเรียนที่เราเฝ้ารอให้มาถึงนั่นเอง นอกจากจะชอบเหม่อลอยไปในอนาคตอย่างไร้จุดหมาย หรือว่าขุดคุยอดีตขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างความทุกข์อย่างไร้ความหมายแล้ว ยาจกก็ยังชอบใช้เวลาที่ซุกซ่อนอยู่หมดไปกับการเอาขยะข้อมูลหรือว่าปฏิกูลข่าวสาร เข้าสมองด้วยการบริโภคสิ่งที่ให้ความสำราญ แต่ไม่ได้ช่วยสร้างความสำเร็จ ซึ่งแน่นอนว่าการทำเช่นนั้นไม่ได้ผิด แต่เศรษฐีย่อมไม่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบริโภคขยะ เพราะนักจิตวิทยาพบว่าสิ่งที่เรานำเข้าในตัวมันจะสะท้อนออกมาในความคิดและการกระทำของเรา ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่ากิโก้ ซึ่งหมายความว่าถ้าหากเราบริโภคขยะสิ่งที่เราผลิตออกมาก็จะเป็นขยะอย่างแน่นอน ก็จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่เฉพาะกับการบริโภคอาหารและก็การขับถ่ายทางร่างกายเท่านั้น แต่มันก็เป็นจริงสำหรับการบริโภคอาหารและการขับถ่ายทางจิตใจด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้เวลาที่ซ่อนอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการรับข้อมูลหรือว่าการเสพเสมอไป เพราะการนั่งมองสิ่งต่างๆ เพื่อสรรหาไอเดียใหม่ๆ การยืนอยู่นิ่งๆ กับลมหายใจ หรือว่าการนอนจินตนาการถึงการตั้งเป้าหมายในวันพรุ่งนี้ ก็ล้วนเป็นประโยชน์ทั้งนั้น ขอเพียงจำเอาไว้ว่าการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ก็คือการใช้เวลายังไงก็ได้ที่จะช่วยสร้างความสุขที่ยั่งยืน และพาชีวิตของตัวเองเข้าใกล้ความฝันที่ตั้งใจหรือเป้าหมายที่ต้องการอย่างสร้างสรรค์และเบิกบาน หากวันพรุ่งนี้พอตื่นขึ้นมาคุณได้เป็นเศรษฐีพันล้านแต่คุณต้องตายภายในหนึ่งเดือนคุณจะเอาไหม หลายคนคงไม่เอาเด็ดขาด เพราะโดยปกติแล้วชีวิตและเวลามันสำคัญกว่าเงินเสมอ เพราะเงินมันเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนความสะดวกสบายที่หาใหม่ก็ได้ แต่ชีวิตและเวลานั้นหมดแล้วหมดเลยเราก็รู้อยู่แก่ใจแต่น่าแปลกไหมที่เราชอบเอาชีวิตและเวลาไปใช้ทำงานเพื่อแลกกับเงินอย่างไม่ได้คุ้มค่าเลย ซึ่งสาเหตุใหญ่ที่สุดไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่ฉลาด แต่เป็นเพราะเรามีความเชื่อผิดๆจากสังคมจากครอบครัวหรือระบบการศึกษาที่ว่าเวลามีไว้ใช้แลกกับเงิน ยิ่งทำงานได้อึดและทำได้นานก็ยิ่งได้เงินเยอะ เพราะถ้าไม่มีความเชื่อแบบนี้มันก็จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า โอ ที ซึ่งคนมากมายยอมถวายตัวทำสุดชีวิต นี่เป็นความเชื่อที่ผิดพลาดและแสนร้ายกาจที่เราจะต้องลบออกไปจากสมองให้ได้ เพราะเศรษฐีทุกคนรู้ดีว่าเวลามีค่ายิ่งกว่าเงิน ฉะนั้นเศรษฐีทุกคนจึงไม่ได้ใช้เวลาทำเงิน แต่เศรษฐีใช้ระบบทำเงิน ถามว่าระบบคืออะไร ลองฟังโจทย์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามดูนะคะ ถ้ามีคนมาจ้างให้คุณพิมพ์ประโยค มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ พิมพ์ประโยคนี้ลงบนคอมพิวเตอร์ โดยให้เงินคุณประโยคละ หนึ่ง บาท คุณจะเลือกทำงานยังไงระหว่าง ข้อที่หนึ่ง นั่งพิมพ์ไปเรื่อยๆ ทีละตัวอักษร ทีละบรรทัด ข้อที่สอง พิมพ์ครั้งเดียวให้ถูก หลังจากนั้นก็กด Copy และ Paste ไปเรื่อยๆ ข้อที่สาม จ้างคนที่เก่งเรื่อง ไอ ที ด้วยราคา หนึ่งพัน บาท มาโหลดโปรแกรมที่สามารถ Copy Paste ประโยคตามคำสั่งได้แบบอัตโนมัติโดยคุณไม่ต้องนั่งอยู่หน้าคอม หากคุณเลือกวิธีที่หนึ่งก็คือการเอาพลังงานและเวลาทั้งหมดไปทำสิ่งซ้ำๆ เพื่อแลกกับเงิน ซึ่งแม้ว่าจะดูเหนื่อยยากและก็ไม่คุ้มค่าเลย แต่เชื่อไหมคะว่านี่คือสิ่งที่คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลือกที่จะทำอยู่เสมอค่ะ หากคุณเลือกวิธีที่สอง นั่นก็คือการใช้เครื่องทุ่นแรงทำเงิน ซึ่งมันเป็นการทำงานโดยใช้เทคนิคและเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยงานเราเสร็จเร็วขึ้น แต่คุณก็ยังต้องนั่งทำงานนั่นเองเพื่อแลกกับเงินอยู่ดี หากคุณเลือกวิธีที่สาม นั่นก็คือการใช้ระบบทำเงิน ซึ่งเป็นการหาทางดัดแปลงเครื่องมือมากมายที่มีอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็ให้มาทำงานให้กับคุณ ไม่ต่างจากการที่นักเดินเรือสมัยก่อนใช้ลมในการพาเรือให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง โดยการปรับใบเรือเพียงเล็กน้อย จากนั้นกัปตันและลูกเรือก็สามารถนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ และก็กินข้าวได้โดยไม่ต้องมานั่งใช้แรงพาย นี่คือการทำงานแบบเศรษฐี ก็คือใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็ต่างกับเรือยุคแรกซึ่งไม่มีใบ และต้องใช้คนพายเท่านั้น อยากไปไหนก็ต้องออกแรงตลอด ถ้าอยากไปไกลก็ต้องออกแรงมาก ถ้าอยากไปเร็วก็ต้องออกแรงเยอะๆ และพักเมื่อไหร่ เรือก็หยุดเมื่อนั้น นี่คือการทำงานแบบยาจก ก็คือใช้เวลาและพลังงาน แลกกับการสร้างผลงาน สิ่งสำคัญก็คือเราต้องตระหนักว่าระบบไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามตัวอย่างที่ได้ยกมาก็ได้นะคะ แต่ระบบมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถทำงานด้วยตัวของมันเอง โดยเราไม่ต้องเอาเวลาและก็พลังงานที่มีค่าของเราเข้าไปแลกเพื่อได้เงินมาตลอดเวลา ระบบก็คือร่าง และร่างก็คือระบบ ยิ่งระบบดีก็ยิ่งเหมือนกับมีร่างเยอะ และยิ่งคุณมีร่างเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเหนื่อยน้อยลงในขณะที่มีรายได้เพิ่มขึ้นมากเท่านั้น จำเอาไว้นะคะว่าอะไรก็ตามที่กำลังช่วยทำงานและก็ทำเงิน หรือว่าช่วยหางานและหาเงินให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปคอยควบคุมบังคับอยู่ตลอดเวลา นั่นคือร่างของเราอีกร่างหนึ่ง ซึ่งร่างเหล่านั้นจะช่วยสร้างคุณค่าและสร้างความสุขให้ผู้อื่น ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เศรษฐีทุกคนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ก็จะเน้นการสร้างร่างในรูปแบบต่างๆ เพราะร่างเหล่านั้นต่างก็จะช่วยตอบโจทย์และก็สร้างความสุขให้คนอื่นตลอดเวลานั่นเองจำเอาไว้นะคะว่าไม่ว่าคุณจะทำงานหนักจนสายตัวแทบขาดสักแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางทำงานได้เกินวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่เคยเห็นเศรษฐีคนไหนที่ร่ำรวยจากการทำงานวันละ แปด ชั่วโมงเช่นกัน